หนุ่มซื้อจักรยานให้เด็กป.1 ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เดินไปกลับโรงเรียนทุกวัน เผยเคยลำบากมาก่อน ตอนมีเลยอยากให้ วันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ ซึ่งเขาได้โพสต์คลิปสุดซึ้ง เขาได้ซื้อจักรยานให้เด็กป.1 นะคะ หลังจากที่เขาเดินไปเจอน้องเดินไปกลับจากบ้านไปโรงเรียนทุกวัน แถมต้องขึ้นลงเนินอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวนี้เปิดเผยเมื่อวันที่ 10 เมษายนค่ะนายธรรมนูญเจริญผลิตผล เขาได้เปิดเผยกับ khaosod ออนไลน์นะคะ ว่าเมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา เขาได้ขับรถผ่านไปเจอเด็กป.1 กำลังเดินอยู่ริมถนนค่ะ หลังจากเขาได้สอบถามพูดคุย ก็รู้ว่าน้องกำลังเดินกลับบ้าน และเดินจากบ้านไปโรงเรียนแบบนี้ทุกวันเลย ซึ่งระยะทางจากบ้านไปโรงเรียนก็ประมาณ 2-3 กิโลเมตรค่ะ อีกทั้งยังต้องเดินขึ้นลงเขาอีกด้วยนะคะเขาจึงได้ให้เงินน้องไป200 บาทค่ะ แต่น้องกลับปฏิเสธ ตนจึงบอกว่าเก็บเอาไว้กินขนม น้องเลยเก็บเอาไว้ค่ะ หลังจากนั้นตนกลับมาตัดคลิป น้องปฏิเสธเงินก็น้ำตาไหลออกมา เพราะซึ้งที่แม้น้องจะยากจน แต่น้องก็ไม่อยากได้เงินจากคนอื่น ทำให้รู้สึกว่าน้องนิสัยเหมือนกับตนเลย ตอนนั้นเลยตั้งใจว่าจะไปช่วยเหลือน้อง โดยการไปซื้อรถจักรยานให้น้องค่ะหลังจากนั้น 4-5 วันนะคะ เขาได้กลับไปถ่ายคลิปน้องที่โรงเรียน และได้มีการขออนุญาตคุณครูเอาไว้แล้วด้วย เมื่อไปเห็นเลยให้เงินน้อง 1,000 บาทค่ะ เอาไปซื้อชุดนักเรียนและของใช้ที่จำเป็น เพราะเห็นว่าน้องใส่ชุดนักเรียนเก่าๆ ซึ่งต่อมาเขาก็ได้นำรถจักรยานไปให้น้องที่บ้านนะคะ พร้อมกับซื้อหมูกระทะ1ชุดไปให้น้องและครอบครัวได้กินด้วยค่ะ เมื่อน้องเห็นรถจักรยานก็ยิ้มดีใจ พร้อมกับกล่าวขอบคุณนะคะ ซึ่งตนก็ไม่ได้ถามความรู้สึกของน้อง เพราะแค่ได้ให้ก็รู้สึกปลื้มและดีใจมากแล้วค่ะ ก่อนจะบอกน้องว่าถ้าเป็นเด็กดีสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราเมื่อไปถึงที่บ้านน้องนะคะ ก็พบว่าน้องอาศัยอยู่กับพ่อและยายค่ะ ซึ่งทางพ่อของน้องก็ได้กล่าวขอบคุณตน ตนเลยฝากให้พ่อช่วยสอนน้องปั่นจักรยาน เนื่องจากน้องยังปั่นจักรยานไม่เป็นค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ ตนมองว่าการที่น้องปฏิเสธเงิน200 บาทที่ตนให้นั้น แสดงว่าน้องถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีค่ะ ให้รู้จักพ่อ และที่ตนช่วยเหลือน้อง ก็เพราะตนเคยยากจนมาก่อน ตอนนี้ตนเลยอยากช่วยคนที่ลำบากเท่าที่ตนพอจะช่วยไหวได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ